สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้พาเข้าครัวอีกแล้ว มาดูเมนู อ่าห่อหมกปลาของคุณสามีนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะคะที่ อ่าสิบเก้ามกราคมเป็นเมนูที่ฝรั่งขอมานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยจ้า ง่ายๆบ้านๆเนาะในต่างแดน ใบตองไม่มีเตรียมห่อ นี่เลยนะคะ กล่องกระดาษฟอยล์เนาะ มาเริ่มกันเลยจ้า นี่ส่วนผสมของเรานะคะห่อหมก ทะเลเดือดนะคะ แต่ไม่มี ปลาหมึกเนาะก็จะมีกุ้งแล้วก็ปลาโดลี่นะคะ เป็นเนื้อปลาฟิเล ที่ซื้อจากตู้แข็งไม่มีก้างนะคะพริกแกงเผ็ด ใบมะกรูดหั่นฝอย แป้งข้าวเหนียวนะคะ ไข่ต้นหอม แล้วก็ซื้อโหระพาสดๆมานะคะ จากตลาดไอที่ร้านไทยเนาะมาเริ่มกันเลยจ้า ส่วนผสมง่ายๆ เท่าที่มีนะคะ เมนูฝรั่งอยากกินพี่น้องจ้าลืมไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมเครื่องกันเลยเนาะ อันนี้กะทิกระป๋อง กะทิ หนึ่งกระป๋องนะคะ พริกแกง กะทิก็เหงาะเลยนะคะพี่น้องจ๋า พริกแกงเนาะ ทีนี้ก็จะเติมด้วยรสดี น้ำปลานะคะ อันนี้คือเครื่องปรุงเนาะ ผสมก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวทีนี้แป้ง แป้งเราก็จะ ใส่น้ำนิดนึงเนาะ แป้งเราผสมน้ำนะคะ ง่ายๆเลย อันนี้คือแป้งข้าวเหนียว ใส่น้ำลงไป ตีให้ถึงเครื่องเลยนะคะ ผสมเครื่องก่อน บีพริก ให้เข้ากัน ง่ายๆเลยนะคะสำหรับห่อหมกฝรั่ง มันรู้สึกว่าตีพริกแกงไม่ไม่แตกเนาะ ขอเป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะ เราจะต้องตีพริกแกงให้แตก ทีนี้เราก็ ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ นี่เลย นี่เราก็จะมาชิมรสชาติกันนะคะว่า จืดเค็มแค่ไหนเนาะ เครื่องปรุงเราก็แค่รสดีน้ำปลา จะตัดน้ำตาลสักนิดไหมเดี๋ยวมาลองชิมกันก่อนนะคะ ใช้มือเลยเนาะ อืม แซ่บเลยนะคะนัวนัว อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะจะเติมน้ำตาลลงไปนิดนึงเนาะ รสชาติเพิ่มความนัวให้กับอาหารของฝรั่ง อืมเข้มข้นนัวแล้วนะคะเติมน้ำปลาอีกนิดนึง ทีนี้เราก็จะเอาปลาลงเลย เนาะ เอาปลาลงไปเลยนะคะ เอาปลาเอากุ้งลงไปเลยจ้า อืม รสชาติแบบนุ่มนวลนะคะ ทำให้ฝรั่งกินเนาะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมตั้งเตา ทำห่อหมกเมืองนอกนะคะ ต้นหอมลงไปเลย อ่า ผ่าน ต้นหอมนะคะโหระพา แล้วหนึ่งสิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้ใบมะกรูดแช่แข็งออกมาดำปีปีพี่น้อง อ่า หอมหอมแล้วนะคะ สีสันความแซ่บหั่นพริกแดงลงไป เรียบร้อยรสชาติเตรียมมาใส่ห่อหมก เข้าซึ้งกันเลยจ้า ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นอย่างนี้เลยเนาะใบตองไม่มีต้องใช้แบบนี้นะคะ ดูซิว่าจะได้กี่ห่อหมกวันนี้ อ่าฮะ แบ่งเฉลี่ยกุ้งปลาเท่ากันนะคะ ทำกินในต่างแดนฝรั่งขอมาจัดให้นะคะ จัดให้เนาะได้ห่อ ได้หกมกพอดีเลยพี่น้อง อืม นี่นะคะเรียบร้อย เราก็จะโหระพา จริงๆแล้วใส่โหระพาไปเยอะมาก เนาะ อืม ใส่พริกสวยๆหน้าตา รสชาติแซ่บถูกใจสามีอยู่แล้วนะคะ นี่เลยเราก็ได้ห่อหมกแล้วทีนี้เรามาเตรียมลงซึ้งกันเลยจ้า ซึ้งทางนี้นะคะ ขยับมาเข้าซึ้งด้วยกันเลย นะ ทำยังไงให้เห็นเอ่ย ซึ้งของเรานะคะโอ้ย รู้สึกว่าจะใส่ได้แค่สองแล้วเดี๋ยวค่อยๆนึ่งกันไปเนาะ อันนี้อีกที่หนึ่ง วางได้แค่สองเหรอเนี่ย โอเคสองก็สองนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตากันหลังจากที่นึ่งเสร็จเนาะ อืม หมกปลานะคะของฝรั่งเรา ฝรั่งลาว หอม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  อร่อยแล้วค่ะ